ำรงอยู่ไม่ได้แม้ฉันใด นิวรณ์ห้าประการก็ฉันนั้นดำรงอยู่ได้ด้วยอาหาร อาศัยอาหารจึงดำรงอยู่ได้ ขาดอาหารก็ดำรงอยู่ไม่ได้ นะ พระองค์อุปมามาที่ร่างกายของพวกเรานี้ ร่างกายของเราท่านทั้งหลายที่นั่งนั่งอยู่นี้ก็ทุกคนเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้คือ ดำรงอยู่ได้เพราะอาหารที่นั่งนั่งอยู่ได้ก็เพราะเมื่อเช้าก็ได้กินอาหารผ่านไปแล้วเดี๋ยวสักหน่อยจะอยู่ได้อีกก็ต้องอาศัยอาหารจะอยู่ไปจนแก่ก็คืออาหารมันก็หมดไปเยอะนั่นเองอาศัยอาหารมากก็เลยอายุมากขึ้น ถ้า ไม่ได้กินอาหารก็ตายเลยนี่มันเป็นอย่างนี้อาศัยอาหาร จึงดำรงอยู่ได้ขาดอาหารก็ดำรงอยู่ไม่ได้ฉันใด อันนี้ก็อุปมาให้เห็นชัดก็คือเอาร่างกายมาเป็นคำอุปมาเลย นะ ทีนี้พระองค์ก็ทรงแสดงนิวรณ์ก็ฉันนั้นเหมือนกันแหละนิวรณ์ทั้งห้าประการกามฉันทะพยาปาทะหรือพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเนี่ย ก็ดำรงอยู่ได้เพราะอาหารเหมือนกันอาศัยอาหารจึงดำรงอยู่ได้ นะกามฉันทะพยาปาทะเนี่ย มันดำรงอยู่ได้เพราะมีอาหารนะเราไปให้อาหารมันเฉยๆถ้าไม่ให้อาหารมันมันจะไม่เกิดเลยมันจะไม่มี แต่ตอนนี้ให้อาหารมันอยู่เหมือนกับเรากินข้าวอยู่ ก็เลยร่างกายก็เลยยังอยู่ อยู่ทุกวันนี้ นะวันละสามครั้งเนี่ยก็ให้อาหารมันอยู่มันก็อยู่สิมันก็พออยู่ได้ ถ้าหมด อาหารแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ ก็เหมือนกับนิวรณ์ทั้งห้าทำไมมันยังมีอยู่ นะบางท่านก็ไม่อยากง่วงหรอกอย่างนี้แหม มันก็พูดเอาเองทั้งนั้นแหละอย่างนี้พูดเหมือนนักเลงนะแต่โดยความจริงแล้วที่นิวรณ์มันยังมีอยู่มันยังเกิดได้เนี่ยก็เพราะยังมีอาหารอยู่เราต้องให้อาหารมันอยู่ มันก็เลยเกิดได้ถ้าไม่ให้อาหารมันก็ไม่มีแล้วไม่เกิดแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตาม ธรรมดาของมัน นี่พระองค์จึงตรัสว่านิวรณ์ห้าประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน ดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารอาศัยอาหารจึงดำรงอยู่ได้ขาดอาหารก็ดำรงอยู่ไม่ได้ นะ สิ่งต่างๆก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเหมือนร่างกายของเราถ้าขาดอาหารก็ พังไปนะถ้าไม่ให้อาหารอดอาหารไปสักนิดหน่อยก็ร่างกายก็ชักไม่แข็งแรงอ่อนยวบยาบแล้วขาก็ชักสั่นแล้วอะไรแล้ว กิเลสนิวรณ์ก็เหมือนกันถ้าขาดอาหารไปนานพอสมควรนิวรณ์ก็ชักห่างหายแล้ว ถ้าหมดอาหารไปเลยงด งดข้าวงดน้ำมันไปเลยมันก็หายไปเลยเหมือนกัน มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่ได้มีตัวตนอะไร สิ่งต่างๆมันก็เป็นไปตามเงื่อนไขตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นถ้าเรามีความรู้อย่างนี้ก็จะแก้ปัญหาได้ถูกจุดเพราะรู้จักอะไรเป็นอะไร ฉะนั้นการปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องละนิวรณ์ให้ครอบคลุมให้หมดครบถ้วนแต่ปฏิบัติให้รู้จักอะไรเป็นอะไรก่อนนั่นเอง ให้รู้จัก นะไม่ใช่ให้ไปละตัณหาจนหมดสิ้นแต่ให้รู้จักตัณหาก่อนว่ามันเป็นเหตุเกิดทุกข์ นะให้รู้จักอริยสัจสี่ก่อนนั่นเองนะฉะนั้นพวกเราฟังให้ดีๆให้รู้จักอะไรเป็นอะไรให้มันชัดแล้วก็ไปมองดู ตัณหานี่ก็ไม่มีตัวตนนะ นะความรักตนนี้ก็ไม่มีตัวตนเพราะตนก็ไม่มี ตัณหาเนี่ยมันเกิดจากอวิชชา ความหลงว่ามีตน หลงว่ามีตนก็ไม่ได้มีตนเพราะตนมันไม่มี มันหลงว่ามีเฉยๆมันนึกว่ามีเฉยๆมันคิดว่ามีเฉยๆ ที่คิดว่ามีเพราะว่ามันบังดาบังตาอยู่ ก็คือมันมีนิวรณ์ ที่มันมีนิวรณ์ก็เพราะมันคิดผิดเท่านั้นเอง ถ้าคิดไม่ผิดมันก็ถูกถูกก็ไม่มีนิวรณ์คิดผิดก็มีนิวรณ์เท่านั้นเองอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้แหละ สิ่งต่างๆก็ ดำรงอยู่ได้เพราะอาหาร อาศัยอาหารจึงดำรงอยู่ได้ขาดอาหารก็ดำรงอยู่ไม่ได้อาหารก็คือเหตุปัจจัยนั่นเองอย่างนี้นะครับเมื่อกระจายออกไปในนิวรณ์แต่ละข้อแต่ละข้อพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงว่า อะไรเล่าเป็นอาหารที่ทำกามฉันทะที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นหรือทำกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น คือสุภนิมิตมีอยู่การทำมนสิการโดยไม่แยบคายในสุภนิมิตนั้นให้มากนี้เป็นอาหารที่ทำกามฉันทะที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หรือทำกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น นะสุภนิมิตคืออารมณ์ที่สวยงามหรือสิ่งที่สวยงาม นะสุภนิมิตเครื่องหมายหรือเครื่องบ่งบอกว่าเป็นของดีสวยงามน่าชอบใจน่าพอใจ ก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งก็คือตัวสภาวะที่ ดีงามที่สวยงามที่เราชอบ สภาวะที่เราชอบที่สวยงามที่เป็นเครื่องหมายว่าน่าเอาก็เช่นความสุขความสบายอกสบายใจความดีความงามความพอใจ อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เรียกว่าตัวสภาวะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวอารมณ์ นะตัวอารมณ์ก็รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆรสอร่อยอร่อยแล้วก็สัมผัสที่อ่อนนุ่มอย่างนี้เป็นต้น นะพวกนี้เรียกว่า สุภนิมิตฉะนั้นสุภนิมิตก็เลยมีสองส่วนหลักๆด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือตัวสภาวะที่ดีงามน่าพอใจเช่นความสุขนี่ใครๆก็ชอบมันเป็นตัวสภาวะนะ นะ ทีนี้การทำ อโยนิโสมนสิการในสุภนิมิตนั้นให้มากใส่ใจไม่ถูกต้องในสุภนิมิต ความสุขก็โอ้อยากได้อีกมันดีเนาะความสุขนี่เนี่ยอโยนิโสมนสิการคิดอย่างนี้กามฉันทะมันก็เลยเกิด แท้ที่จริงความสุขถ้าเราใส่ใจให้ถูกต้องซะ นะว่ามันเป็นของไม่เที่ยงอยู่เสมออย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ แต่ว่าปัญหามัน เกิดขึ้นเมื่อ ทำ ไม่แยบคายในสุภนิมิตนั้นให้มาก นะคิดไม่แยบคายไม่ถูกต้อง ที่ความคิดหรือว่าโยนิโส อโยนิโสมนสิการ ความคิดที่ไม่แยบคายเนี่ยจะมีอยู่สี่ลักษณะหลักๆด้วยกัน นะถ้าทำอย่างนั้นอยู่บ่อยๆเนืองๆเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุให้เกิดนิวรณ์ขึ้นมานิวรณ์นี้มันเป็นเหมือนเป็นผลอีกต่อหนึ่ง ส่วนจะเกิดเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่ง แต่เหตุของมันคืออโยนิโสมนสิการ การใส่ใจโดยไม่แยบคายไม่ถูกต้อง นะการใส่ใจไม่แยบคายไม่ถูกต้องเนี่ยจะมีประเด็นอยู่สี่ประเด็นหลักๆด้วยกัน นะ มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือใส่ใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง นะอันนี้ก็ไม่แยบคายแล้วถ้าคิดแบบนี้ มันก็จะไม่แยบคายมันก็เป็นเหตุเอาไว้พอเป็นเหตุเอาไว้เหตุมีแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยผลมันก็จะตามมา ฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นที่เกิดความรักความชังเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะ เราเห็นของสวยอะไรเท่านั้นแต่เพราะความคิดเก่าๆด้วยที่เคยทำเอาไว้ เนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้ นะ นี่อันที่หนึ่ง ใส่ใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง อันที่สองก็คือใส่ใจในสิ่งที่เป็นทุกข์ ว่าเป็นสุข ของต่างๆมันเป็นทุกข์เป็นของบีบคั้นมันลำบาก แต่ใส่ใจไปว่าเป็นสุขสบาย นะโอ้กินข้าวสบายดีเนาะนอนแล้วสบายดีเนาะคิดอย่างนี้ คิดอย่างนี้ตอนนี้ยังไม่เป็นไรแต่เหตุมันมีแล้วเดี๋ยวสักหน่อยจะเกิดนิวรณ์ขึ้น นะ ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแก่เรานี่มันเป็นผลทั้งนั้นแหละ เป็นผลเป็นอุปาทานขันธ์นะเป็นผลคนง่วงเหงาหานอนเยอะอะไรเยอะคน มี กามราคะเยอะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นผลแล้วนะตัวนี้เป็นผลมาจากอะไรเป็นผลมาจากความคิดผิดๆต่างๆที่คิดสะสมกันเอาไว้ หมักหมมกันเอาไว้ก็เหตุมีตั้งเยอะแล้วมันก็เกิดผลเข้ามาอย่างนี้ทำตรงนี้นะ ฉะนั้น พวกเราเนี่ยวิธีการก็เลยต้องหัดใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องถ้าใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องเราทำเหตุไว้มากอย่างนี้ต่อไปสติก็จะเกิดขึ้นมันเป็นผลแล้วทีนี้ ธรรมวิจัยก็จะเกิดขึ้นมาเป็นผล แต่วันๆลองดูที่พวกเราใส่ใจ นะเนี่ย แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าใส่ใจไม่ถูกคิดไม่ถูกอย่างนี้กับเรื่องต่างๆมันก็ต้องเกิดกามฉันทะบ้างพยาปาทะบ้างจะไปโทษคนนั้นคนนี้ไม่ได้โทษที่ตัวเองเคยใส่ใจคิดนึกผิดผิดพลาดพลาดเอาไว้นั่นแหละกองเหตุสมเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะอย่างนี้แต่พวกเรามักจะคิดแต่เหตุเดียวผลเดียวชอบว่าอ้าวถูกด่าแล้วเราเลยโกรธเขาเท่านี้คิดเป็นเท่านี้มันก็ได้เท่านี้แหละ แต่ที่จริงมันไม่ใช่มันมาจากการใส่ใจคิดไม่ถูกสะสมเป็นเหตุไว้หลายประการพอเหตุพร้อมมันจึงเกิดอันนี้ขึ้น อย่างนี้ทำนองนี้ นะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะ สามารถที่จะลดละกิเลสได้ไม่เอาแต่หลบคนโน้นคนนี้หลบเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เพราะกว่ากิเลส ตัวนี้จะเกิดขึ้นไม่ใช่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้ก็เกี่ยวบ้างแต่นิดหน่อยเท่านั้นเองเกี่ยวกับเหตุคืออโยนิโสมนสิการที่ทับถมกันเอาไว้มากเพราะเหตุมันมาก มันคล้ายๆฝีมันแตกแล้วมันก็ระเบิดออกมาเป็นกามฉันทะขึ้นมาพยาปาทะขึ้นมาระเบิดออกมาเป็นความง่วงขึ้นมานะทำไมจึงง่วงอย่างนี้ก็โอ้ลองดูซิเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังตอนที่ ไปคิดผิดๆเนี่ยเยอะขนาดไหนใส่ถมกันเข้าไปจน มันอ้วนแล้วมันก็ ขึ้นมาทีหนึ่งนะแต่ถ้าเราเข้าใจถูกต้องเราก็ลดอาหารเจ้าค้างนี้ซะ นิวรณ์มันก็จะค่อยๆลดลง นะเพราะว่าก็เหมือนกับเราลดอาหารพวกเราเนี่ย ท่านไหนอ้วน ก็ทานอาหารเยอะหลายเวลาเกินไปก็ลดเหลือสองเวลาอย่างเนี้ยก็ชักจะวิววิวแล้วมันก็ ลดลงมาถ้าเหลือหนึ่งมื้อขึ้นมาก็วิวขึ้นแล้วอีกนะถ้างดไปเลยก็ตายเลยนะก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ทีนี้ฝ่ายที่เราต้องการให้เจริญก็คือทางด้านปัญญาทางด้านโพชฌงค์ด้านสติธรรมวิจัยเนี่ยก็ไปหัดใส่ใจให้ถูกต้องให้เยอะๆเป็น รวมๆกันเอาไว้พอปัจจัยมันพร้อมมันก็ เป็นสติขึ้นมาเป็นธรรมวิจัยขึ้นมานะจะมาคอยแต่ว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะมีปัญญาเนาะเพ่งพิจารณาจะได้เห็นเกิดดับเห็นปัญญาอย่างนี้มันไม่ได้ อันนั้น มันเป็นเรื่องผลอยู่เราต้องรู้จักเหตุแล้วก็ทำเหตุเนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ นิวรณ์ตัวที่หนึ่งก็คือ กามฉันทะนิวรณ์ความพอใจรักใคร่ ความชอบความติดความคล้อง ก็คือ การทำอโยนิโสมนสิการในสุภนิมิตนั้นให้มาก อันนี้เป็นอาหารที่ทำกามฉันทะที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นหรือทำกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น นะครับอันนี้พวกเราก็ให้ทราบ ฉะนั้นเบื้องต้นให้รู้จักนิวรณ์ว่ามันเป็นนิวรณ์มันเกิดเพราะเงื่อนไข และเงื่อนไขที่ทำให้มันเกิดไม่ใช่เฉพาะอันนั้นเท่านั้น มันเป็นความคิดผิดๆที่เคยสะสมมามากนั่นเอง นะความคิดผิดๆอโยนิโสมนสิการเนี่ยหลักๆจะมีอยู่สี่อย่าง นะอันที่หนึ่งคือ ใส่ใจในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง อันที่สองใส่ใจในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข อันที่สามใส่ใจในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตน ไม่มีตนว่ามันมีตน ไม่ใช่ตัวเราว่าตัวเราไม่ใช่ของเราว่าของเราไม่ใช่ของเขาว่าของเขา ถ้าใส่ใจแบบนั้นอยู่เสมอเดี๋ยวสักหน่อยนิวรณ์จะเกิด ดูที่วันๆพวกเราใส่ใจว่ายังไงนี่ก็ของคุณนะอย่างนั้นอย่างนี้ฉะนั้นนิวรณ์ก็ต้องท่วมตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าวันๆทำแต่เหตุอยู่ แต่ไม่อยากให้ผลเกิดขึ้นอย่างนี้มันได้ที่ไหน พวกเราไปทำกรรมฐานก็ไม่อยากจะง่วงนอนแต่ก่อนจะมาทำกรรมฐานนี่เหตุทำมาเนี่ยมีแต่เหตุให้ง่วงนอนทั้งนั้นเลยมีแต่เหตุให้รักให้ชังทั้งนั้น แล้วจะเอา ผลยังไงมาจากไหนนี่อย่างที่ฉะนั้นถ้า นิวรณ์เกิดขึ้นแล้วเรารู้จักนิวรณ์ว่าเป็นนิวรณ์โอ้มันเกิดเพราะเหตุเห็นเป็นอย่างนี้เองนะเนี่ยอย่างนี้ก็ ต่อไปก็จะได้มีปัญญาต่อไปถ้าอยากจะลดละกิเลสก็จะรู้วิธีแล้วว่าอ๋อจะลดละกิเลสได้ยังไง ไม่ใช่เลิกกินอาหารอร่อยไม่ใช่เลิกนั่นเลิกนี่แต่ว่าเลิกอโยนิโสมนสิการนั่นแหละมันถึงจะเลิกไม่อย่างนั้นบางคนไม่รู้เรื่องนะโอ้ไม่อยากติดข้องก็ไม่ไปก็แล้วกันไม่อยากติดข้องก็ไม่ดูสวยๆก็แล้วกัน อย่างเนี้ย ก็อย่างนี้ก็ยังผิดพลาดอยู่อันนี้ทำได้แค่หมวดสมาธิเท่านั้นเองหลบเนี่ยทำได้ถึงสมาธิแต่ทางฝ่ายปัญญาเนี่ยจะต้อง รู้จักใส่ใจให้ถูกต้องถ้าใส่ใจไม่ถูกมันก็ยัง ค้างคาอยู่จะทำท่าเป็นไม่เห็น ทำท่าเป็นหลบไปอ่ะมันมันก็หลบได้ตอนมันยังไม่มาถ้ามันมามันก็เอาอีกแหละเนี่ยอย่างนี้นะเหมือนพวกทำแบบพรหมแบบอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ทำพวกพรหมก็ไม่มีกามฉันทะเหมือนกันแต่พอหล่นมาเป็นคนถูกกระตุ้นเข้าอะไรเข้าก็เอาอีกแล้วขึ้นมาใหม่อีกแล้ว อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นพวกเราจึงต้องรู้จักวิธีให้ดีๆนะอันนี้นะครับ นี่สุภานิมิตมีอยู่นะครับ เมื่อกี้พูดถึงอโยนิโสมนสิการเนี่ย มีลักษณะ หลักๆอยู่สี่ประการนะเมื่อกี้พูดถึงอันที่สามใส่ใจในสิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าตน และอันที่สี่ใส่ใจที่ในสิ่งที่ไม่สวยงามว่าสวยงาม นะใส่ใจในสิ่งที่เป็นอสุภะว่าสุภะนะ ถ้าใส่ใจแบบนี้อยู่บ่อยๆก็เป็นอโยนิโสมนสิการมันก็เป็นเหตุ เอาไว้แล้วเหตุทำเอาไว้แล้ว เดี๋ยวพอเหตุมันรวมกันหลายอันมันก็จะเกิดเป็นผลขึ้นมาอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ ฉะนั้นพวกเรานี่รู้สึกว่า วันๆนี่เหตุให้เกิดนิวรณ์นี่คงเยอะอยู่ฉะนั้นก็จิตใจก็เลยเต็มไปด้วยนิวรณ์มีตัวบังขวางดวงตาเต็มไปหมดเลยก็เลยเบื้องต้นก็เลยต้องหัดทำสมาธิกวาดนิวรณ์ออกไปบ้าง นะพอกวาดออกไปบ้างแล้วก็ต้องชิงลงมือคือฝึกฝ่ายปัญญาไปใส่ใจให้ถูกต้องเพราะที่ใส่ไม่ถูกต้องนี่พร้อมที่นิวรณ์จะมาเยอะไปหมดเลยถ้าไม่รีบ ฝึกปัญญามาแทนที่เป็นไงบ้าง เพิกเฉยแป๊บเดียวมันก็ถล่มมาแล้วเพราะว่าเหตุที่ทำให้เกิดนิวรณ์เนี่ยคล้ายๆเพียบเลยตอนนี้หลบได้คือหลบด้วยสมาธิอยู่แต่ว่าสบายใจโอ้คงไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้ก็โง่แล้วเพราะว่าเหตุน่ะมันมีตั้งเยอะพอเหตุมีตั้งเยอะอย่างนั้นน่ะ เราหลบจะหลบยังไงไหว หลบจนตายก็หลบไม่พ้นหรอกก็เหตุมันทำไว้ตั้งมากแหละ วิธีการก็เลยต้องใช้อีกวิธีนึง คือสมาธิก็เหมือนช่วงพักทำให้เรามีเวลาหายใจหายคอหลุดจากอำนาจนิวรณ์ได้ชั่วคราวเสร็จแล้วก็ต้องมาใส่ใจที่ถูกต้องเร่งใส่ใจให้ถูกต้องการใส่ใจถูกต้องก็ตรงข้ามกับใส่ใจไม่ถูกเมื่อกี้แหละ ที่ใส่ใจถูกต้องก็มีอะไรบ้างอ่ะ เห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงใส่ใจไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงให้เยอะๆไว้ใส่ไว้เยอะๆเดี๋ยวเหตุปัจจัยมันพร้อมเดี๋ยวสติมันก็จะมา ธรรมวิจัยก็จะขึ้นมานะเดี๋ยวก็ค่อยทีละข้อก็ค่อยว่าไปนะแต่อันนี้พูดรวมๆไปก่อนเหมาๆไปก่อน นะ อันที่สองก็ใส่ใจในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่ามันเป็นทุกข์ใส่ใจให้มากๆก็ตอนนี้เรากวาดนิวรณ์ออกไปด้วยสมาธิแล้วเนี่ยก็ถือโอกาสเลย จะมาสบายว่าโอ้คงไม่เป็นไรแล้วง่วงหายแล้ว อ่า หายความรัก